อันกิจใดในโลกหล้าจะสำคัญกว่าศึกสงบ จึงนานาประเทศทั่วพิภพ เตรียมรบเตรียมรั้วระวังแดน เหล่าทหารเตรียมการไว้รับหน้า เสือป่าช่วยกำลังหนุนหลังแน่น ลูกเสือก็ยังกล้ารักษาแดน เป็นขาแขนวิ่งเต้นเป็นกำลัง
ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ลูกเสือกำเนิดที่ประเทศอังกฤษโดยลอร์ดบาเดนพาวเวลหรือ บี พี ทดลองกองทหารเด็กเป็นหน่วยสอดแนมการรบประสบความสำเร็จ พัฒนาเป็นกองลูกเสือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงริเริ่มตั้งกองเสือป่า ที่มาของลูกเสือสยาม มีวัตถุประสงค์ฝึกอบรมเยาวชนให้มีอุดมการณ์ ยึดมั่นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น พระราชทานคติพจน์ว่า เสียชีพอย่าเสียสัตว์ และยังสถาปนาลูกเสือหญิงหรือเนตรนารี ปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกัน รวมทั้งยุวกาชาด กองหนุนด้านสุขอนามัยและปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บ ธงประจำกองคณะลูกเสือสยามพื้นธงไตรรงค์ เสมาธรรมจักร ยอดวชิราวุธ แถบรัตนาภรณ์ หมายถึงลูกเสือทุกคนขึ้นตรงต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ทั้งมีคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือสากลที่บัญญัติไว้ในธรรมนูญ เป็นบรรทัดฐานฝึกอบรมให้ดำเนินการในทิศทางเดียวกัน สมเด็จพระบิดาแห่งการลูกเสือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน เครื่องแบบสัญลักษณ์แห่งความดีงาม และเครื่องหมายการเสียสละ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบจะได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สร้างขวัญกำลังใจ ลูกเสือมีสี่ประเภท ลูกเสือสำรองอายุ แปดถึงสิบเอ็ด ปีคติพจน์ทำดีที่สุด ลูกเสือสามัญอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีคติพจน์จงเตรียมพร้อม ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีคติพจน์มองไกล ลูกเสือวิสามัญอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปีคติพจน์บริการ และลูกเสือพิเศษเหล่าสมุทรและอากาศ ลูกเสือชาวบ้านกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยพันตำรวจเอกสมควรหาริกุล ฝึกรุ่นแรกที่บ้านเหล่ากอหกจังหวัดเลย อบรมประชาชนให้ทำงานร่วมกับกองกำลังตำรวจตระเวนชายแดน ต่อต้านอิทธิพลลัทธิคอมมิวนิสต์ อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ค่ายลูกเสือวชิราวุธตั้งอยู่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรม อยู่ค่ายพักแรม จัดงานชุมนุม และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ กิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรม ปลูกฝังความมีระเบียบวินัย ทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นหมู่คณะได้ การพัฒนาชุมชน ช่วยเหลือปรับปรุงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ เสริมสร้างสันติสุขชุมชน เดินทางไกล เห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ฝึกความอดทน เพิ่มพลานามัย เรียนเพิ่มเติม และสอบวิชาพิเศษ พื้นฐานสำคัญนำไปสู่กิจกรรมขั้นสูง ผจญภัย วิชาที่ใช้ทั้งกำลังกาย ความคิด การตัดสินใจ วิจารณญาณ โดยจำลองสถานการณ์ต่างๆ ชุมนุมรอบกองไฟ กิจกรรมนันทนาการมุ่งความบันเทิงผ่อนคลายอารมณ์ สนับสนุนการแสดงออก ปลูกฝังความรักชาติบ้านเมือง แฝงคติธรรมจากเพลงเช่น สยามานุสติ สามัคคีชุมนุม รักกันไว้เถิด เป็นต้น ลูกเสือผู้เข้ารับการฝึกกิจกรรมและผ่านการทดสอบ จะได้รับเครื่องหมายวิชาพิเศษเชิดชูเกียรติ ชุมนุมลูกเสือ แสดงความเป็นปึกแผ่นกระชับสัมพันธไมตรีดังกฎของลูกเสือข้อสี่ ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคนและเป็นพี่น้องกับลูกเสือทั่วโลก ร่วมดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้ทั้งความรู้และประสบการณ์ กิจกรรมลูกเสือไม่ได้มีเฉพาะในโรงเรียน หลายหน่วยงานนำวิธีการไปใช้ เรียกกองลูกเสือนอกโรงเรียน อย่างลูกเสือสถานพินิจบ้านปราณี ลูกเสือคนพิการหรือกองลูกเสือเฉพาะกิจ บำเพ็ญประโยชน์ บรรเทาทุกข์ประชาชนอาทิ กองลูกเสือจราจร กองลูกเสือสึนามิ กิจกรรมลูกเสือช่วยแก้ปัญหาชุมชน ฝึกให้เป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีความรับผิดชอบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมอารี รู้รักสามัคคี สร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่สังคมและประเทศชาติ